ทีนี้ครับเรามาที่ประเด็นเรื่องของงูเห่านะครับหรือว่าฝ่ายค้านที่มาโหวตสวนมาโหวตให้รัฐบาลก็คือโหวตสนับสนุนคุณแพทองธารชินวัตรคนที่ถูกพูดถึงมากในวันนี้ครับไชยามพวาน มั่นเพียรจิตหรือว่าปูอัดนะครับสสกทมจากพรรคไทยก้าวหน้าครับซึ่งก่อนหน้าเขาอยู่ก้าวไกลแล้วตอนนั้นเนี่ยมีเคสว่าไปโดนกล่าวหาว่าลวนลามนะครับก็เลยโดนขับออกมาอยู่พรรคไทยก้าวหน้าแต่ตอนหลังก็ นะหนักเหมือนกันเพราะว่าไปโดนกล่าวหาว่าข่มขืนนักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวัน
ปฏิเสธแน่ๆครับ
นะครับก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่า
ว่าที่ผ่านมาผมไม่เคยบอกรายละเอียดว่าการช่วยเหลือเด็กในพื้นที่
มันมี การพยายามจะไปขอให้ช่วยอะไรหรือไม่นะครับเรามาถามเขาดูครับว่า
เครื่องไม้เครื่องมือเลย
เหตุผลที่คุณปูอัดเนี่ยเลือกที่จะโหวตให้นายกเนี่ยคืออะไรไชยามพวานมั่นเพียรจิตครับเปิดใจถึงเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นการ
บอกว่าตัดสินใจในนามส่วนตัว ด้วยเนื้องานที่ทำเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่แล้วต้องขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่มีเครื่องมือที่ให้นำนะสามารถไปช่วยเหยื่อได้หวังว่ารัฐบาลจะให้ตนเองใช้เครื่องมือนี้ไปช่วยเหยื่อคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกหลอกไปยังปอยเป็ดกลับมาอีก ส่วนเรื่องคดีชู้สาวของตนที่เกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่ของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนำไปเป็นข้อต่อรองไหมเพราะถึงขั้นมีการพูดกันเลยครับว่า ที่ทำแบบนี้เนี่ยเหมือนต้องการให้รัฐบาลช่วยเรื่องของคดีหรือเปล่าแล้วก็เลยโหวตให้
อืม
อันนี้เขาก็มีการพูดถึงกันมาคุณปูอัดเขายืนยันว่าไม่ใช่ฮะ เรื่องคดีไม่มีใครแทรกแซงได้ตนต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมและไม่เกี่ยวกับส่วนของการเมืองแม้ว่าตัวเองจะอยู่ในฐานะฝ่ายค้านแต่หากรัฐบาลทำดีก็มองว่าต้องช่วยกันบ้างฮะ
วันนี้เป็นการโหวตเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วก็ปรึกษากับทีมเองแล้วว่าวันนี้ผมจะโหวตให้กับทางท่านนายกรัฐมนตรีก็คือเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์คือต้องขอบคุณจริงๆ ไม่งั้นผมไม่สามารถพาเด็กของผมในพื้นที่ของผมนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งได้เลยเพราะฉะนั้นผมหวังว่าเครื่องมือชิ้นนี้ครับในการโหวตครั้งนี้ ในต่อไปเนี่ยผมจะได้เครื่องมือนี้มาใช้ต่อเพราะยังมี เด็กๆอีกหลายคนที่ผมทำอยู่ในขณะที่ผมมีปัญหาส่วนตัวนั้นก็ยังพาเด็กกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องมือนี้ก็หวังว่าทางรัฐบาลจะมอบให้กับผมในการพาเด็กๆที่อยู่ในปอยเปตผมต้องใช้คำนี้นะ ที่อยู่ในปอยเปตกลับมาให้มากกว่าเดิมอีกผมว่าบางอย่าง ในนามฝ่ายค้านก็จริงปัจจุบันนะฮะ ถ้ารัฐบาลทำดีผมคิดว่าบางอย่างมันก็ต้องชมกันบ้าง และยิ่งเป็นสิ่งที่มันกระทบกับเด็กพื้นที่ของผมโดยตรงเนี่ย ก็ขอเครื่องมือตรงนี้กลับมาใช้อีกครั้งครับก็ขอบคุณอีกครั้งจริงครับ
อืม
นี่ครับ นอกจากนี้นะครับ นะก็ถามต่ออีกว่า ไอ้ที่ลือกันเนี่ยที่บอกจะไปให้เขาช่วยคดีเพราะว่าไปดีลกับพรรคกล้าธรรมเอาไว้ อย่างเนี้ยเอ๊ะท่านจะย้ายไปพรรคกล้าธรรมหรือเปล่า
อืม
คุณไชยามพวานก็ยืนยันว่าไอ้ข่าวลือเนี่ยไม่จริงไม่มีการคุย ต้องให้เกียรติพรรคที่ตนสังกัดอยู่ยังไม่ได้มีการคุยอนาคตทางการเมืองและยืนยันจุดยืนทางการเมืองว่าจะยังคงเดินหน้าทำงานเรื่องเกี่ยวกับ call center จนถึงนาทีสุดท้ายที่ออกจากพรรคครับ
ผมคิดว่าวันนี้ต้องให้เกียรติพรรคที่ผมสังกัดก่อนอย่างแรกครับเรื่องอนาคตการเมืองยังไม่ได้มีการคุยว่าจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับวันนี้ยังอยู่ไทยก้าวหน้าอยู่ครับ
ตอนนี้อุดมการณ์ของเราเป็นยังไงบ้าง
ผมก็ยืนหยัดในการทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนเดิมจนสุดความสามารถครับจนวินาทีสุดท้ายที่ผมจะเดินออกจากสภาแน่นอน
โดยสุดท้ายนะครับคุณไชยามพวานยังย้ำนะว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นส่วนของเนื้องานเป็นหลักหลังจากนี้จะต้องไปชี้แจงเหตุผลกับหัวหน้าพรรคและที่ผ่านมาก็คุยกันตลอดเชื่อว่าไม่มีอะไรน่ากังวลหัวหน้าพรรคน่าจะเข้าใจ
อืม
เห็นสื่อก็ไปสัมภาษณ์หัวหน้าพรรคไทยก้าวหน้าก็บอกไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนเลย
ครับ
นะไม่ได้ปรึกษาอะไรกับทางหัวหน้านะครับ
การทำงานที่ผ่านมา
นี่ก็เป็นหนึ่งเสียงที่ถูก
ผมทำงานเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เรียกว่างูเห่าก็แล้วกันนะฮะ
ครับ